พาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่สังคมต่างก็จับตามองเหมือนกันค่ะ
อืมครับผม
ล่าสุดนะคะหลังจากที่ชาวบ้านค่ะได้เข้าไปร้องเรียนนะคะว่าพบกับกลุ่มชายรักชายนั้นค่ะไปมั่วเซ็กกันนะคะอยู่บริเวณใต้สะพานที่ตำบลหนองผึ้งอำเภอสารภีค่ะเขาบอกว่าเป็นแหล่งนัดพบมั่วเซ็กแล้วก็ทิ้งถุงยางอนามัยไว้เกลื่อนบริเวณสะพานเลยค่ะ ชาวบ้านที่ตำบลหนองผึ้งอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเข้าไปร้องเรียนนะคะว่าบริเวณพื้นที่ป่าละเมาะใต้ทางต่างระดับถนนวงแหวนเชียงใหม่รอบที่สามกลายเป็นแหล่งนัดพบมั่วเซ็กของกลุ่มชายรักร่วมเพศทำให้ชาวบ้านนั้นรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยจากคนแปลกหน้าที่แวะเวียนเข้ามาใช้พื้นที่และมาหาความสุขส่วนตัวอยู่เป็นประจำค่ะโดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนนี้แหละค่ะรวมทั้งยังเกรงนะคะว่าจะเป็นแหล่งมั่วสุมพวกยาเสพติดหรือว่าเหตุอาชญากรรมอื่นๆโดยพบว่าบริเวณต่อหม้อใต้ทางต่างระดับนั้นมีร่องรอยของการใช้พื้นที่มีถุงยางอนามัยใช้แล้วและเจลหล่อลื่นเป็นจำนวนมากตกเกลื่อนไปทั่วเลยซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนั้นค่ะอยู่คนละฝั่งกับถนนหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งมีระยะทางนะคะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรค่ะ
ชาวบ้านนะครับก็ได้สังเกตพฤติกรรมมานานนับเดือนจนทำให้ทราบว่าสถานที่ดังกล่าวเป็นสถานที่นัดพบเพื่อมีเพศสัมพันธ์ของกลุ่มชายรักชายที่ผ่านมามีเข้ามาทุกคืนซึ่งชาวบ้านไม่ต้องการให้พื้นที่กลายเป็นแหล่งมั่วสุมค้าบริการทางเพศและสร้างความสกปรกแพร่เชื้อโรคก็ได้แจ้งให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบนะครับแต่ก็หายไปไม่นานก็กลับเข้ามาเหมือนเดิมอีกครับ
คุณผู้ชมคะล่าสุดค่ะทางด้านของนายพัชรพงษ์เทพอำนวยผู้ช่วยหมวดการทางแขวงทางหลวงเชียงใหม่ที่สองนะคะได้บอกว่าบริเวณดังกล่าวค่ะเป็นอนุบาลต้นไม้และได้ให้คนงานเข้ามาตัดหญ้าปรับภูมิทัศน์ให้โล่งสามารถมองเห็นจากถนนเข้าไปได้รวมถึงยังมีการขุดร่องน้ำบริเวณถนนทางเข้าห้าจุดเพื่อไม่ให้รถยนต์เข้าไปได้ค่ะเป็นการป้องกันการมั่วสุมเข้าไปอีกนะคะถ้าเกิดว่าชาวบ้านนั้นพบเบาะแสก็สามารถแจ้งกับทางด้านของเจ้าหน้าที่หรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้าไปตรวจสอบบริเวณสะพานดังกล่าวได้ค่ะ